สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใน mod Minecraft ของเหล่าก็อดซิลล่าซึ่ง mod นี้เขาก็ได้มีการอัปเดตตัวละครเข้ามาใหม่หลายตัวเลยแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีตัวไหนกันบ้าง เริ่มจากตัวแรกเมกากอดซิลล่าตัวนี้เหมือนเคยเห็นแล้ว
โอ้โหมาถึงก็ตัวโหดเลย
ตัวนี้เหรอเหล็กทั้งตัวโอ้ยคำราม โอ้โหอย่างเท่ดูดิ
เขาทำโมเดลสวยนะเหมือนในหนังเลยอ่ะ
คล้ายๆกันในหนังมากเลยนะ แล้วนอกจากนั้นมันก็ยังมีตัวใหม่ๆกำเนิดเกิดขึ้นมาด้วย
เฮ้ยแต่มันจะสู้เก่งเท่าในหนังหรือเปล่า
ยิงแสงสีแดงเลเซอร์ออกมาได้ด้วยนะ
เฮ้ยนั่นวอร์เดนเดี๋ยวโอ้โหทีเดียวตุย
เหวี่ยงลูกพลังงานออกมาได้ด้วยนะ ถ้าอย่างนั้นเราจะให้เขาสู้กับคิงกิโดล่า
มังกรสามหัว
มาพร้อมกับสายฟ้าและฝนตก
และบ้านเราก็ฝนตก
<laughs> อุ้ยดูดิมันมีแบบสายฟ้าผ่ามาด้วยนะ มาดูซิว่าเขาจะสู้กับเมกากอดซิลล่าของเราได้หรือเปล่า
นี่อ้อมเสกคิงกิโดล่าที่บ้านพี่เคนฝนตกเลยเนี่ย
ตอนนี้ใช้ตัวเก่าสู้ไปก่อน ลองดูดิไหวเปล่า
เออได้แล้วตัวน้อง
ไททันกินเดล่าไหนจะไหวไหม โอ้โหยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
เจอพ่นก่อนได้เปรียบนี่เจอลูกพลังด้วย
เอ้ยกัดกันแล้ว เอ้ยทำไมเขาหันหลังสู้กันแล้วทำไมมันโดน damage ด้วยอ่ะ
เนี่ยคนละตุ๊บคนละตับเลยกัดหางกัดหาง
<laughs> อ๋อ มันกัดหาง ไอ้นี่ก็ปล่อยหางกับปีกข้างหลัง
แค่ตีหางก็ตุยแล้วนะ
แล้วความโกงของมันเนี่ยก็คือมันสามารถฮิวเลือดกันได้
อ่ะจริงดิแล้วเมื่อไหร่มันจะตายอย่างเงี้ย
นั่นนะดิแต่ว่ามันจะต้องมีคนที่ damage แรงกว่า เอาแล้วแล้วคิงกิโดล่านายไม่น่าจะสู้ไหวหรอกนะ
ลุ้นมีลุ้น
หรือว่าเมกากอดซิลล่าของเราจะล้มก่อนล่ะ ใครจะล้มใครก่อนก็ไม่รู้
โอ้โหสูสีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเนี่ย
หรือว่าจะมวยล้มต้มคนดู
ไหวไหมนะเนี่ย
นี่หลอดเลือดมันลดแบบพอๆกันเสมอกันเลยนะ ยิงแล้วยิงแล้วใครยิงได้นานกว่า
อุ้ยสูสี
ใครทำได้ไปได้นานกว่า ได้เปรียบ เกือบแล้วเกือบแล้วนิดเดียว เฮ้ยเกือบแล้วมันเกือบจะตายแล้ว นิดเดียวนิดเดียวเท่านั้น
ตัดเข้าไป
อัดเข้าไป นั่นแหละนั่นแหละ
ตุยเย่
เมกากอดซิลล่าก็ล้มไปแล้ว
ไม่น่าเชื่อเลยคิงกิโดล่าชนะเหรอเนี่ย
กิโดล่าเขาโหดอยู่แล้วนะ ดูปีกซะก่อน <laughs> เจ้าเมกากอดซิลล่าก็ล้มหน้าทิ่มไปเลย ตัวนี้ก็คือไททันคอง ตัวนี้เขาก็จะถือขวานเนาะ อันนี้ยังเป็นเวอร์ชั่นเดิมอยู่นะ ดูดิ
โอ้โห
นี่
กล้ามบึกมาเลย
ไงล่ะ เหมือนมากเลยนะ
มาพร้อมกับขวานคู่ใจ
เท่มากเลย โอ้ย คำรามคำราม ดูดิที่หน้าอกเขาเหมือนจะมีรอยข่วนด้วยนะ เป็นรอยแผลเป็นเลยแหละ
เป็นฝีมือเจ้าก็อดซิลล่าแน่ๆเลย
นั่งรอละ ใครจะมากันนะ นั่งรออยู่นานแล้ว ยืนมันเมื่อยอะนะ ขอนั่งพักแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็เอาเมกากอดซิลล่าอีกรอบกันละกัน
โอ้โหแล้วจะไหวไหมเนี่ยสู้กับเหล็กเนี่ยนะ
มันต้องไหวดิ เขาก็มีอาวุธของเขากันนะ
ไม่น่ารอด
โอ้ เฮ้ยไททันคองนายไม่น่ารอดนะเนี่ย
โอ้โหนั่นเลือดหรือน้ำเปล่านะโอ้โหสบสับสบสับ
อ๋อ ปาไปครึ่งหลอดแล้วแย่แล้วหิวเลือดเร็ว
เมกากอซิลล่าเลือดยังไม่กระดิกเลย
คือแต่ละตัวมันก็หิวเลือดได้อะนะเอาแล้วเอาแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
สูสีสูสี
มันจะไม่สูสีนะตอนเนี้ย
โอ้โหโดนทำให้ตายแล้วโอ้โหสวบสับสวบเรียบร้อย
เรียบร้อยไททันคองนายสู้ไม่ไหวหรอกนะนายจะมาสู้หุ่นยนต์ยังไงล่ะ
ไงเงือบไม่กลับมาใหม่นะ
มาละเป็นลมไปละทีนี้เราก็มาดูเจ้านี่ดีกว่านิวเคลียร์ก็อดซิลล่านี่เลย
ก็อดซิลล่าพลังนิวเคลียร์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 
ร่างนิวเคลียร์โอ้โห
ดูดิเขาชาร์จพลังมาเต็มที่อะเนี่ย
แมกมาทั้งตัวดูดิโอ้คำรามคำรามในตัวมันน่าจะแบบทำจากพวกลาวากับไฟหมดเลยนะเนี่ยโอ้ดูหางเขาดูตัวเขาดิใหญ่มากเลยนะ
โอ้โหแดงแจ๋เลย อย่างนี้แปลว่าตัวเขาก็มีพลังของระเบิดนิวเคลียร์ด้วยดิ
ถ้าอย่างนั้นให้มาสู้กับคิงกิโดล่ากันละกัน
โอ้โหจะไหวอะเนี่ยตัวมันคนละไซส์เลย
ก็เขาเป็นคู่ปรับเก่ากันนี่นะ
เอาแล้วเจอตบเจอตบเอ้ยชาร์จแล้วชาร์จชาร์จ
เฮ้ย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 มันชาร์จแล้วพลังนิวเคลียร์เหรอ
โอ้โหบึ้มเลย
โอ้โห โอ้โห
อ้าวเฮ้ยตุยเลยทีเดียว
ถึงกับกระเด็นเลย
เดี๋ยวก่อน <laughs> ทีเดียวชนะเลยเหรอเนี่ย
โอ้มันกลับร่างเดิมแล้วอ่ะมันใช้พลังนิวเคลียร์ไปแล้วมันกลับร่างเดิมแล้วโอ้ก็อดซิลล่าไหนสุดยอดมากเลยแล้วต่อไปก็จะเป็นไททันโรเดนค่ะเจ้าโรเดนนี้ก็โมเดลสวยดีเหมือนกันเนาะดูโรเดนของเราดินี่มาแล้วมีปีกบิน
แล้วนกตัวน้อยไปนู่นแล้ว
นกไม่ตัวน้อยอะนะดูดิตัวใหญ่มากเลยโอ้ยดูมันสยายปีกดิ
แต่ถ้าเทียบไซส์กับพวกก็อดซิลล่าละตัวนิดเดียว
ตอนนี้มันก็บินรอบๆวนไปวนมาก่อนนะ
โอ้ยพลิ้วพลิ้วโชว์พลิ้วนี่
พริ้วมากพริ้วมากสู้กับไททันคองเอาตัวเดิมไปก่อน
แต่ว่าไม่ใช่เวอร์ชันปกตินะเขามีเวอร์ชันขวานอักขระโบราณด้วย
โอ้โหหมุนตุ๊ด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 
โอ้โห ไหวไหมเนี่ยไหวไหม
โอ้
นี่เจอฟาดเจอฟาด
โหฟันถึงไหมเนี่ย มีการพักยกก่อนฟันด้วยนะ
โรแนนไม่น่ารอดแล้วพี่เคนว่า
เฮ้ยมันหมุนเหมือนไก่ย่าง5 ดาวเลยอ่ะ
โอ้เห็นแล้วหิวเลย
มันหมุนเหมือนแบบหมุนไก่ย่างเลยหรือว่าหมูหันอะไรประมาณเนี้ย
โทรสั่งไก่ย่างแกร็บ
โอ้ยโรเดนไม่น่าจะสู้ไหวนะ
อีกนิดเดียว
มันแทบจะไม่ได้โจมตีเลยอ้าวล่วงแล้ว
เฮือโอ้โห โดนฟาด
ไงล่ะล่วงไปแล้วโอ้ นอนอ้าปากด้วย
ถ้าทางจะหลับสบายนะ
ปล่อยให้มันไปหลับก่อนแล้วกันมาถึงตัวต่อไปไททันคองตัวนี้ก็เป็นตัวปกตินะตัวเก่าอะเนาะไททันคองนี
อันนี้เวอร์ชั่นแรกแบบไม่มีอาวุธด้วย
ไปอย่ายิ้มออกมาเลยโอ้โหคำราม
โอ้ยกำบึกอะ
โอ้คนเยอะนะเราน่ะสู้กันนี่เลยนิวเคลียร์ก็อดซิลล่า
โอ้โหไม่น่าเหลือ
ไหวหรือเปล่าไม่รู้ลองดูลองดูอยากรู้ไง
นี่คนละตุ๊บคนละตับ
อยากรู้ว่าจะไหวหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันชาร์จแล้วก็ระเบิดพลังเนี่ย
นั่นไง
ไม่น่าจะสู้ไหว
โอ้โหทีเดียว
อะ นั่นไงลงไปนอนกองกับพื้นละ
สลายร่างเลยหอยหลับสบายอีกคนแล้ว
คือแบบไม่ต้องเชียร์ก็รู้นะว่าใครจะชนะ
น่าสงสารน่ะ
ไม่ต้องเดาเลยอะไม่ต้องคิดเยอะเลยอะ <laughs> แล้วก็ต่อไปจะเป็น Evo Godzilla ตัวนี้เป็นร่าง Evolution เนาะตัวนี้สวยมากเลยนะเราชอบมากเลยโอ้ย ดูที่หางของเขาซะก่อนลายหางเขาแบบเป็นสีชมพูฟุ้งฟิ้งเลยนะโอ้ย evolution ร่างมาแล้วคำรามแข่งเท่อะ
ดูออร่าที่หลังสิอุ้ยสวย
เฮ้ยเหมือนมันเปิดสวิตช์ไฟอะไรเมื่อกี้เนี่ย <laughs> โอ้โหดีดูสีหนังของมันสู้กับเมกากอซิล่าแล้วกันเนาะ
เจ้าเก่าคนเดิม
ลองสู้กับหุ่นยนต์ดู
จะไหวปะเนี่ย
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่อย่างน้อยเขาก็เป็นกอซิล่าเหมือนกันนะถึงแม้ว่าเขาจะมาจากคนละอย่างกันนะโอ้ยเอาแล้วยิงแล้วโอ้เมกากอซิล่าท่าทางจะเสียเปรียบนะเนี่ยโอ้ยสู้ร่าง evolution ไม่ได้เลยโอ้ยต่อยต่อย
โอ้ยแค่นี้ละสิวสิว
โอ้ยไม่สิวสิวหัวช้างนะเนี่ย
ของเก๊มันจะมาสู้ของแท้ได้ยังไงเรา
มาแล้วมาแล้วเอาแล้วพี่มาเลือดนะ
ไม่ไง ยิงอัดหน้าเลยโอ้ยเจ็บแทน
นี่เขาแบบแลก damage กันเหรอเฮ้ยทีนึงโอ้
เอาไปอีกทีนึงโอ้โห
มันยิงต่อเนื่องนี่นะ
สวบสวบสวบ
อ๋อไม่ไหวแล้วเมกากอซิล่าหน้าทิมก่อนแล้วผู้ชนะก็คือ
หงายเงอ
Evolution Godzilla แล้วก็มาถึงตัวต่อไปกันเนาะตัวนี้เป็นคิงคองนะแต่เป็นอีกตัวอีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะไปดูดีกว่าโมเดลไงโอ้โหดูแขนนั่นมันใส่ถุงมือทานอสหรือเปล่านะ
แล้วมัน Infinity Gauntlet นี่นะ
เออขาดอัญมณีนะ
ดีแล้วไม่งั้นมันดีดนิ้วทีเดียวนี่หายทั้งจักรวาลเลยนะ
นี่ถือขวานด้วยแล้วก็ตีอกชกตัวด้วยนะ
โอ้ยรุนแรงรุนแรง
นี่เขาแบก pickaxe ขึ้นไหลเลยเห็นเปล่าเอาคิงกิโดล่าอีกรอบแล้วกันเนาะโอ้ไหวเปล่าคิงกิโดล่า
แล้วเจอซัดแล้ว
ไอ้เวียงขวานไปเลย
เจ็บแทน
เฮ้ยรีเลือดได้กลัวอะไรอ่ะเอาวันนี้จะจบหรือเปล่าจะจบกันกี่โมงเนี่ยเพราะว่าเขารีเลือดกันได้ตลอดเลยเนี่ยดูดิหลังจากที่เราดูมันฟันไปฟันมานะตอนนี้เลือดเขาก็แทบจะไม่ลดกันเลยล่ะแต่ว่าตอนนี้เจ้าคิงคองก็ครึ่งหลอดแล้วนะโอ้โหมีการเหวี่ยง pickaxe ด้วยไม่แย่แล้วมันฮิวเลือดกลับมาที่เดิมแล้ว
อีกนิดเดียวทนไว้สับเข้าไปสวบสวบเลย
นิดเดียวนิดเดียวคิงคองก็น่าทิ่มแล้ว
ไหวไหมไหวไหมดูฟ้าฝนดิโอ้โหตุ้มตามตุ้มตาม
ยังไงคิงคองก็สู้ไม่ไหวอยู่แล้วอ่ะเฮ้ยแต่เขาก็สู้สุดๆแล้วนะเฮ้ยตบอีกทีไม่ไหวแล้วเอ้ยคิงกิโดล่าเลือดมันฮิวแบบจะถึงแบบอีกหลอดนึงแล้วนะเนี่ยคิงคองนายยอมแพ้เหอะ
เฮ้ยเหมือนจะใช้ทำไม่ตายแล้ว
อุ้ยแย่แล้ว
นั่นไงกระโชกไส้
เฮ้ย
หุยเจ็บแทน
ไม่ไหวขอลาก่อนกันแล้วกัน <laughs> นี่ดีนอนห่งายไปแล้วอ่ะทีนี้มาถึงตัวต่อไปค่ะไททันก็อดซิลล่าร่างนี้นะคะก็จะเป็นร่างปกติร่าง
ไม
original ของเขาอะเนาะอาจจะไม่มีลวดลายที่แผงข้างหลังนะแต่ยังไงก็คือก็อดซิลล่านั่นแหละโอ้ยมาแล้วโอ้เดินเสียงดังฟังชัดมากเลยตัวก็ใหญ่มหึมามโหฬารมากเลยนะเอาล่ะเราจะเลือกคู่ต่อสู้ให้เขาเป็นคิงคองอีกรอบแล้วกันเนาะคิงคองที่มีถุงมือนะไหวหรือเปล่าไม่รู้อ่ะดูดิ
โอ้ยแต่ก็ซิล่าเขาชาร์จพลังมาแล้วนะ
หมายถึงคิงคองอะนะ เอ้ยมันเบ่งพลังแล้วก็ซิล่านะ
ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นแหละว่าเขาจะยิงเมื่อไหร่นั่นไงยิงแล้ว
โอ้ยิงแล้วโอ้อาปากกว้างมาก
เฮ้ยซุบซุบซุบเลยโหยเลือดเหลือกระดาษทิชชู่เนี่ย
โดน damage รัวๆโอ้โหบางดิคิงคองมันบางจะตายไปอ่ะ
โอ้ยทำไมบางขนาดนั้น ขออีกรอบนะขออีกรอบขอยิงอีกรอบหนึ่ง
นี่ขนาดไปอัปเกรดใส่ถุงมือมาแล้วนะยังสู้ไม่ไหวเลยอ่ะแล้วแถมยังฮิวเลือดได้อ่ะนี่ยังสู้กอซิลล่าไม่ได้เลยนะเอาแล้วนะจะยิงแล้วจะยิงแล้ว
เอาแล้วชาร์จชาร์จชาร์จ ตบกันตบกัน
เอาเฮ้ยฮิวเลือดฮิวเลือดอีกแล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่งหิวดิโอ้ยขี้โกงเลย
เฮ้ยยิงได้อยู่ยิงได้นานอยู่เกือบแล้วเกือบแล้วนี่เดียว อันนี้ก็พยายามจะฮิวเลือดน่าดูนะเราน่ะ
เอาแล้วมิดหลอดเชื่อ
โอ้โห เราสงสารคิงคองมากเลยมีความรู้สึกว่าคิงคองนี่แบบเป็นตัวทดลองแทบทุกงานเลยนะดูดิแล้วมันก็เจ็บตัวสะบักสะบอมต่อไปมาถึงตัวใหม่ค่ะเป็นตัวไททันชิโม่นะคะตอนนี้คือเป็นตัวใหม่ที่เขาอัปเดตเข้ามานะ
โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย
มีพลังน้ำแข็งนะอุ้ยตัวมันสีขาวอ่ะแล้วแผงข้างหลังเป็นคริสตัลสีฟ้านะหูคำรามคำรามตัวใหญ่มากเลยนะนี่เดี๋ยวต้องดูนะมันทำ damage แบบยิงออกมาเป็นน้ำแข็งได้นะ
อุ้ยดูหัวมันดิเหมือนจะเขมือบพี่เกมทุกเมื่อเลย
นี่เอาคิงกิโดล่ามาแล้วกันเนาะนี่ไหวแล้วเอา เฮ้ยมันตีกันใช่ปะนะอ๋อคำรามแล้วโอ้ชาร์จชาร์จแล้วนี่กัดโอ้ยการสะท้อนแสงได้นี่ปล่อยพลังน้ำแข็งออกมาแล้วเห็นเปล่าที่พื้นน่ะ
โอ้ยพลังเขาอลังการจังเลยนะ
มันปล่อยคริสตัลน้ำแข็งได้ด้วยนะแต่ว่าตอนนี้มันปล่อยหิมะก่อนนี่ยิงแล้วยิงแล้วโอ้น่ากลัวมากเฮ้ยโอ้โหออกมาเป็นน้ำแข็งเลย
เดาไม่ออกเลยว่าใครจะชนะดูสิสีสุดๆ
เฮ้ยมันแช่แข็งคู่ต่อสู้โอ้มันแช่แข็งซะแบบเย็นเยือกเลย
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้วโอ้เฮ้ยมันยิงคริสตัลโอ้ดูดิ
จระเข้ฟาดหางด้วย
นี่ดูท่าก่อนโอ้ยิงอีกแล้วยิงแล้วคิงกิโดล่าไหนไม่น่ารอดแล้วล่ะโอ้เห็นชะตากรรมแล้วโอ้ยยิงยิงโอ้ยิงต่อเนื่องยิงต่อเนื่องแช่แข็งแช่แข็งคู่ต่อสู้โอ้ยแย่แล้วเอาแล้วเอาแล้วคิงกิโดล่าไม่ไหวแล้วคิงกิโดล่าล้มแน่เลย
ไม่น่าเชื่อว่าระดับคิงกิโดล่าจะแพ้เหรอเนี่ย
แพ้อยู่แล้วตอนนี้มันตัวใหม่ตัวชิโม่เลยนะ
โอ้โหสวบสวบสวบ เวีย
เป็นไงล่ะคิงกิโดล่า <laughs> โอ้ยนายนี่มาทีหลังแต่ดังกว่านะดูดิเท่มากเลยแถมโหดอีกต่างหากกันเนี่ยต่อไปจะเป็นไททันมอทรานะ
โอ้ยเจ้าตอนตัวนาย
จริงๆมันมีไข่ด้วยนะน่ารักจังเลยเขาชอบมอทราดูดิหนอนตัวใหญ่ยักษ์มากเลยอุ้ยน่ารักนะนี่ไข่ของเขาไข่ของมอทรา
ตัวนิดเดียว ว่าเป็นไข่ลูกจริงๆด้วย
ถ้าเราเข้าไปข้างในอ่ะมันก็จะแบบตัวอยู่ข้างในไข่นะ
ไอเดี๋ยวก่อนจะเข้าไปทำไมล่ะเดี๋ยว
เนี่ยเรามุดเข้าไปเราก็จะเจอตัวมันอยู่ในไข่นะ
เดี๋ยวไข่แตกกลับออกมา
<laughs> นี่เห็นเปล่ามันจำศีลอยู่ในไข่มันยังไม่ฟักออกมาจากเปลือกไข่อะเนาะนี่เลยถ้าโตเต็มวัยจะกลายเป็นมอทราแบบนี้โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยไททันมอทราหรือว่ามอทรา
ปีกยังสวยเลยโอ้โหพริ้วพริ้ว
ใช่ น่ารักอ่ะ นี่เหมาะจะเป็นนางเอกมากเลยนะ นี่ดูปีกของเขาดิ ปีกของเขานี่สยายเหมือนกับผีเสื้อยักษ์เลยนะ ดูกับเมกากอซิล่ากันแล้วกันนะ
นี่ไงมาแล้ว
ไหวป่ะไม่รู้ ลองดูก่อนก็แล้วกัน
อุ้ยแต่ตัวมันคนละไซส์เลยนะอ้ำจะไหวเหรอ
ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าเขาเริ่มตีกันแล้ว มอทราเปลี่ยนปีกเป็นปีกสีแดงแล้ว โอ้ยแย่แล้ว ทำไงดีอ่ะ โดนยิงด้วยเลเซอร์สีแดงแล้วอ่ะ โอ้โห นี่มันท่าอะไรของเขาอะท่าไม้ตายเขาเหรอ สว่างจ้าสว่างโล่มากเลยนะ
แสบตาออร่าเหลือเกิน
แต่ว่าเลือดของเมกากอซิล่าก็แทบไม่ลดเลยอะแต่ว่าเลือดของมอทรานี่ลดเอาลดเอาอะเนี่ย โอ้ย พยายามจะตีมากเลยอะปีกตี มอทรานี่บอบบางมากๆเลยนะ ดูไปแล้วเนี่ยเหมือนมอทราเนี่ยจะสู้ไม่ค่อยไหวอะเนี่ย ดูดิ อุ้ยแย่แล้ว มอทราเขา โอ้ย ไม่รอดแน่ๆเลย สู้กันอยู่นานอยู่ แต่ยังไงมอทราก็ไม่รอดอยู่ดี
น่าดิ
นั่นไงส่งมอทราไปฟักไข่ใหม่
ไม่นะดูกลายเป็นออร่าพลังงานไปแล้ว
โอ้ยหายไปแล้วอ่ะ
โอ้ไม่มอสท่าตัวน้อย
ต้องไปฟักตัวใหม่มาแล้วแหละบ้าไว้เมกากอซิล่ามันโหดเกินไป ต้องเอากอซิล่าเหมือนกันมาสู้ โอเค ต่อไปจะเป็นสกาคิงค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่เหมือนกันนะ เอาล่ะ ดูโมเดลของมันก่อน
ว้าวหุยโมเดลอย่างเท่เลย
นี่ มันคือคิงคองอะนะ แต่เขามีอาวุธใหม่อะเป็นแส้กระดูกแบบนี้นะ นี่เลย ลองดูดีกว่า รู้สึกเขาจะใช้แส้กระดูกของเขาด้วยนะ
จะไหวนะดูดิตาขาวจ้วหมดแล้ว
เขาบอกว่าตัวนี้โหดอยู่นะ นี่มาแล้ว ให้สู้กับกอซิล่ากันแล้วกัน โอ้โห ไม่ฟาดเอาโหใช้แส้ฟาด
นี่แต่ยิงอัดหน้าเลย
โอ้โหดมาก
อุ้ยไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต
ไม่
เจอแส้ฟาด
ฟาดเข้าไป ฟาดกันไปฟาดกันมาสกาคิงก็ไม่รอด
เอือ
นั่นไง
หลับสบายเอือ
ไงท้องไปแล้ว
หงายเงื้อไปเห็นก้นด้วย
หน้าทิ่มไปแล้ว <laughs> ไงก็สู้กอซิล่าไม่ได้หรอกนะ
หลับให้สบายนะ
ต่อไปจะเป็นกอซิล่าซูเปอร์ชาร์จดูโมเดลดิ
โอ้โห
ซูเปอร์ชาร์จจริงๆด้วย
นี่แต่ละตัวยังชาร์จไม่พอต้องเจอ super charge เลยนะ
นั่นนะดิอ้าวโหฮ่าฮ่านี่มาทำหาชื่นใจโอ้โห อาปาก <laughs> อุ้ยคำรามแบบว่าน่าเกรงขามมากเลยอะคำรามได้แบบว่าเสียงสนั่นหวั่นไหวมากเลยกินใจมากเลย เห็นแล้วแบบขนลุกกันในโรงหนังอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยสู้กับเมกากอซิล่าละกัน
เอาแล้วนี่เจอกอดท่ามวยปั้มกอดเข้าไปกอดเข้าไป
ไม่เลย เฮ้ยมันจะชาร์จจริงๆมากซูเปอร์ชาร์จจริงหรือเปล่า เอ้ยมันชาร์จแล้วมันชาร์จแล้วเอ้ยมันก้มตัวชาร์จแล้ววิ่อู้ ถึงกระแหลกกันเลยทีเดียวเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ชาร์จอีกแล้วชาร์จอีกแล้วอุ้ยอุ้ยชาร์จแล้วชาร์จแล้วเอาละปล่อยพลังเอ้าเอ้ยซูเปอร์ชาร์จก็อดซิลล่าของเขาหน้าทิ่มไปแล้ว
ไม่นะไม่น่าเชื่อเลย
ไม่น่าเชื่อว่าจะแพ้เมกากอซิลล่านะเนี่ย
แต่ถ้าทางเขาหลับสบายดีนะ
โอเคจ้ะเดี๋ยววันนี้เราก็รีวิว mod ของก็อดซิลล่ามอทราแล้วก็คิงคองไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบ mod อัปเดตใหม่ๆแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิ่งให้กันด้วยล่ะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้เราไปกันแล้วนะพี่ปุ้ย
บ๊ายบาย